สวัสดีค่ะ ข่าววันนี้นะคะก็อยู่กับกิ๊กสุภักดีคงบุตรนะคะ Miss PR มหานครข่าว 2019 ค่ะ แล้วก็อยู่กับ
แมวเหมียวเขี้ยวเพชรค่ะ เจ้าของช่องบันเทิงทีวี แล้วก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวของ Miss PR มหานครข่าว แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับบุรุษหนุ่ม ซึ่งหล่อมากหล่อในใจพวกเราแล้วก็สาวสวย ต้องให้น้องกิ๊กบอกแล้วล่ะว่าท่านเป็นใคร
ค่ะก็ทั้งสองท่านนะคะที่ยืนอยู่ด้านข้างของกิ๊กนะคะ เป็นบุคคลสำคัญเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันดีมาก ก็คือเรามา จัดงานเลี้ยงต้อนรับนะคะ ท่านนายอำเภอคนใหม่ของหัวหินนะคะ แล้วก็ท่านนายกกิ่งกาชาดของหัวหินนะคะ ที่สวยๆ และหล่อๆอยู่ข้างๆเลย
สวัสดีครับ
ก็งานนี้ต้องยกให้กับ สมาชิกของกลุ่มหัวหิน Women Club นะคะ
ใช่ เป็นการเลี้ยงต้อนรับท่านทั้งสองคน จะบอกเลยว่าเมื่อคืนนี้แมวเหมียวนอนไม่หลับเลย เพราะว่าเรามีดีมชุดที่สวยงามต้อนรับท่าน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ได้ข่าวว่าท่านสองคนเนี่ยใจดีมาก และเราก็อยากจะรู้ว่าที่มาที่ไป ของการที่ท่านมาประจำที่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างใช่ไหมคะน้องกิ๊ก
เดี๋ยวยังไงให้ท่านทั้งสองมาแนะนำตัวกันดีกว่านะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับ นายพลกิจ พวงวลัยสิน นายอำเภอหัวหินครับ วันนี้ เป็นโอกาสดีครับ แล้วก็เป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากนะครับ อยู่ที่นี่มา 3 เดือน วันนี้อลังการมาก เขาเรียกว่าอยู่ท่ามกลางสาวงาม
จัดเต็มค่ะ
นะครับจัดเต็มมากๆครับ แล้วก็บรรยากาศของงานเลี้ยงเนี่ยเป็นแบบสบายๆ เป็นการเลี้ยงน้ำชายามบ่าย นะครับ ก็ถือว่าต้องขอบคุณทาง Women Club นะครับ แล้วก็ทางบันเทิงทีวีนะครับ วันนี้ที่ได้มาเก็บข่าว เก็บ สาระสำคัญรายละเอียดนะครับ เพื่อไปให้บอกกล่าวกับ พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับ ว่าวันนี้หัวหินเรามีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ
แล้วที่สำคัญนะคะที่แมวเหมียวอยากทราบมากๆเลย ท่านนายกกิ่งกาชาด มี plan อะไรบ้างคะกับการที่มาประจำการที่หัวหินครั้งนี้
ก็ค่ะ ก็คือเราก็จะบรรเทาทุกข์นะคะ ตามหลักของกาชาดจะมีพันธกิจหลายอย่างที่เราจะต้องทำ ก็เดี๋ยวจะมีผลงานออกมา ไม่เชิงผลงานสิคะ เป็นพันธกิจที่เราจะต้องทำ ก็ นะคะ เดี๋ยวติดตามกันค่ะ
ท่านนายกกิ่งกาชาดบอกว่าแมวเหมียวจ๋านายกพูดน้อย ช่วยพูดแทนหน่อยได้ไหมพอตอนนี้พูดได้ดีมากเลยค่ะ <laughs> จะบอกว่านายกทั้งสวยและก็ทั้งเก่ง แล้วก็ plan ที่ท่าน plan ไว้ในการที่บริหารงานของท่านที่หัวหินนี่บอกเลยว่าสุดยอดมาก พวกเราเนาะก็เป็นกลุ่ม Women Club แล้วก็เป็นสื่อด้วย เราบอกเลยว่าเราพร้อมที่จะเป็นสปอตไลท์ฉายแสงให้กับท่านแต่มีข้อแม้ ไปไหนต้องบอกพวกเราด้วยพวกเราจะติดตาม
ยินดีครับ
ค่ะ
ค่ะและอย่างท่านล่ะคะน้องกิ๊กมีอะไรจะถามท่านไหมคะลูก
ก็ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะแบบว่าแม้จัดธีมเป็นแบบ English High Tea ขนาดนี้ตกใจไหมคะมาถึงโอแต่ละท่านสวยงามมาก
ครับเกินความคาดหมายครับ <laughs> ก็ไม่คิดว่าเราจะมาอยู่ท่ามกลางความอลังการนะครับในโรงแรมเซ็นทาราแห่งนี้นะครับหัวหินเป็นเมืองแห่งความสุข ใครๆก็พูดอย่างนั้น และใครมาที่นี่ก็จะมีความสุข แล้วเราก็เป็นบ้านของพ่อ นะครับเรา มีสิ่งดีๆหลายอย่าง ทั้งเชิงเกษตรเชิงวัฒนธรรมการท่องเที่ยว นะครับ แล้วก็บรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามครับ อยากจะชวนทุกๆคนมาเที่ยวที่หัวหินกันได้แล้วครับ ตอนนี้ เรามีความพร้อมทั้งระบบการให้บริการชาชาพลัสชาของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ มีความปลอดภัยเพียงพอ
ค่ะ
นะครับ ก็ให้พวกเราได้มา มีความสุขจริงๆ ในเมืองแห่งความสุขแห่งนี้ครับ
ค่ะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแมวเหมียวเขี้ยวเพชรแล้วก็น้องกิ๊กน้องมหานครข่าว พวกเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณมาก ที่ในครั้งนี้ที่ให้พวกเราได้มาสัมภาษณ์ แล้วก็ได้ให้โอกาสกลุ่ม Women Club ได้มาเลี้ยงต้อนรับ แล้วเราหวังว่าพวกเราจะมีภารกิจแบบนี้ต่อไปในวันข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นงานอะไรของท่านนายกตราบชั่วที่นายกอยู่ที่นี่เราจะบอกเลยว่าเราขอติดสอยห้อยตาม เราขอติดตามผลงาน เราขอเชิดชูท่านที่ทำให้หัวหินได้มีแสงสว่างไสวขึ้นมากขึ้นตั้งแต่หลังจากพวกเราเจอโควิด -19 มา 3 ปีเต็มๆ ขอขอบคุณท่านทั้งสองคนมากนะคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ